กองทัพสร้างรั้วชายแดนกัมพูชาเร่งถอนอาวุธหนักไม่ใช่กำลังหากไม่จำเป็น บิ๊กเล็ก ย้ำปราสาทตาควายเขตอธิปไตยไทยชู สันติวิธี ลำดับแรกย้ำเร่งสร้างรั้วชายแดนกึ่งถาวร วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันหนักแน่นว่าปราสาทตาควายอยู่ในเขตอธิปไตยไทย พร้อมระบุว่าการแก้ปัญหาชายแดนจะใช้หลักสันติวิธีผ่านกลไก JBC และ RBC เป็นอันดับแรกเว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลัง พลเอกณัฐพลเน้นย้ำประเด็นสำคัญที่ฝ่ายไทยกำลังดำเนินการคือให้ฝ่ายกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ เนื่องจากหากเกิดปัญหาพลาดพลั้งจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน และเน้นย้ำให้กัมพูชาเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิด หลังมีกำลังพลไทยเหยียบกับระเบิดสูญเสียขาไปถึง 6 คน โดยฝ่ายไทยจะเร่งดำเนินการเก็บกู้ในเขตอธิปไตยของตนเองไปก่อน 5 พื้นที่นำร่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวด้วยว่าเพื่อบริหารจัดการชายแดนและทวงคืนพื้นที่ตามข้อตกลงร่วมกันฝ่ายไทย มีความจำเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วชายแดนในรูปแบบกึ่งถาวรในพื้นที่แนวเขตเส้นตรงตลอดแนวชายแดนไทย กัมพูชา 798 กิโลเมตร โดยรั้วจะเป็นแบบทึบด้านล่างและโปร่งด้านบน พร้อมติดตั้งลวดหนามอย่างไรก็ตาม เรายึดแนวทางสันติวิธีเพราะเป็นสิ่งที่นานาชาติยอมรับและชื่นชม จึงมั่นใจว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องการใช้กำลังจะเกิดขึ้นในกรณีที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น